เรื่องนี้ไปดูการไล่ล่าที่มากับพรหมลิขิต ลิขิตว่าไงไปดู
สวัสดีครับ ผมสิบตำรวจตรียศกรกิลเมือง ตำแหน่งผบหมู่ปสภ.เมืองอ่างทอง ได้ขับรถออกตรวจไปเจอชายมีพิรุธนะครับขับรถไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน
ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนที่เห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง คุณตำรวจแสนเท่คนนี้พี่กำลังทำอะไรอ่ะ อ๋อกำลังไล่ล่าผู้ต้องหาครับผู้ต้องหาคนนี้มีพิรุธแล้วไม่ติดป้ายทะเบียนตำรวจเรียกให้จอดไม่จอดหนีก็เลยต้องไล่ล่าครับ โอ้โหไล่ล่ากันนานมากเลยครับเอาเอาไม่ยอมจอดไม่ยอมจอดยังไงเฮ้ยมันมันมันเลี้ยวมันเลี้ยวกลับรถเอาเราตำรวจกลับตามครับโอ้ยตามไปนี่ครับโอ้โหจากตอกใหญ่มันเข้าถนนเล็กแล้วเข้าถนนเล็กไปแล้วโอ้โหวิ่งถนนเล็กโอ้โหเข้าตรอกเล็กอีกแล้วก็ม้วนออกถนนใหญ่อีกทีโอ้โหเมื่อไหร่จะจับมันได้แม่เนี่ยโอ้โหจับได้ไหมครับ ไปครับมันไปเรื่อยครับมันไม่ยอมครับ เอ้ยจับผมไม่ได้แล้วพี่ไล่ขนาดนี้ยังจับผมไม่ได้นี่โชว์ skill นิดหน่อยข้ามไปอีกเลนแล้ว อ้าวตำรวจไล่ยังไงก็ไม่จนครับ แล้วอยู่ดีๆก็ไปไขว้กับกระบะซะอย่างนั้น โอ้โหดูสิครับรถอยู่ใต้กระบะเลยอะ แล้วเจ้าตัวก็วิ่งหนี อ้าวอ้าวอ้าวตำรวจก็ไล่ตามจับครับได้ไหมได้ไหมได้ไหม ตามได้ไหมครับ เอาเอายังไงเนี่ย อ้าวได้ตัวจนได้ตรวจปัสสาวะก็เป็นสีม่วงครับก็เลยเกมเลยงานนี้นี่แหละครับทำเวรทำกรรมไว้แล้วจะหนียังไงก็หนีไม่พ้นหรอก
โทษทำเวรทำกรรมทำเวรตั้งเยอะแยะ โชดใช้กรรมใช้เวรใช้กรรมตลอดไป
ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง
เรียกตรวจสอบนะครับแต่ชายดังกล่าวไม่ยอมจอดรถก็ได้ไล่ติดตามกันจนชายดังกล่าวได้ไปชนกับรถของประชาชนได้ทำการจับกุมเสพยาเสพติดมาและก็รถตนไม่มีสำเนาคู่มือรถและก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ
หนีคราวนี้เจอกระบะหนีคราวหน้าน่าจะเจอสิบล้อนะไม่ได้แช่งแค่คาดเดา
ขอขอบคุณสิบตำรวจตรียศกรกิ่งหลักเมืองผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบปรามสภ.เมืองอ่างทองเรื่องหนีตำรวจมอเตอร์ไซค์ล้ม